หล่อฮังก้วย สมุนไพรจีน ประโยชน์เยอะจริงๆ มีประโยชน์อะไรบ้าง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนัก พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงของท่านไว้ที่คอมเมนต์ และกดติดตามอาจารย์นะครับ อาจารย์จะได้ตอบกลับได้นะครับ หล่อฮังก้วยนะครับ เป็นสมุนไพรจีนนะครับ ท่านจะซื้อก็เดี๋ยวนี้ก็ง่ายนะครับ ไปที่ร้านขายยาจีน ไปซื้อได้นะครับ ไม่แพงนะครับ หรือว่าสั่งทางออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็มีขายนะครับ สำหรับสรรพคุณของหล่อฮังก้วยนะครับ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจวาย ต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินซีสูง นอกจากนี้นะครับยังนะครับช่วยดับพิษร้อน และก็แก้อาการอักเสบ วิธีการกินนะครับ คือเอาหล่อฮังก้วยนะครับมาล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ทุบให้แตกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปต้มกับน้ำนะครับ ใช้น้ำสองลิตรนะครับ ต้มให้เดือดสามสิบนาที แล้วเราเอามาดื่ม